เอา นาคปะทะปะทะตรงนี้ตัวท้องครับพี่น้อง ปะทะตรงนี้ตัวท้อง โดดกัด สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับผม ครับ มื้อนี้ครัวน้อยๆว่าจะมาลองตกปลาเข็งครับพี่น้องตกปลาหมอ อยู่ร่องน้ำเก่าผมแหละครับบ่ได้ตกโดนเติบแล้วพี่น้องเลย เพราะว่ามันจะยังกินอยู่เก่าเพราะว่าตอนนี้น้ำหลายครับมันอาจจะหนีไปอยู่หม้องอื่นแล้วครับพี่น้อง ช่วงก่อนมันน้ำหน่อยแล้วตกได้ดีครับ มีตัวหลายครับแต่ตอนนี้น้ำหลายครับ นี่ครับอุปกรณ์ผมครับมีมื้อนี้ตกเชิงเดียวสองคันครับ มันจะตกกลางน้ำคันหนึ่งแล้วก็หน้าดินคันหนึ่งครับพี่น้อง เนี่ยผมซื้อห้ำกับ หัวอาหารไอ้ไผ่เขียวไว้หนูเจาะขาดเมดเลยจักยังรู้นี่ นี่หัวฉี่หนู <laughs> นี่ครับหัวเชือกผมครับพี่น้องผมก็ใช้กินนมเนยครีมแล้วก็ กล้วยหอมครับพี่น้อง ใส่พอมีกินจักหน่อยเนาะครับ เจ็ดไม้พายเรือพอพี่น้อง เจ็ดไม้พายเรือผมก็เลี้ยว <laughs> ไว้แต่พายตกป่าครับ ไปครับอย่าผสมเยอะกันครับ ยังสำหรับพี่น้องเลยนี่ เพื่อนหนูมันเจาะกินหมดหรอเปล่า ยังอยู่ครับ นี่ว่าจะมีห้ำครับ เพราะว่าปลาหมอกับห้ำมันของหมักกันครับไม่มันเจาะกินเองเลยพี่น้องเลย ตามตรงนี้ท่านนี่เปิดมันเจาะกินเองเลย โอ้เดี๋ยวนะ คุณหลาย เน้นห้ำครับ น้ำเขาปั่นเยี่ยมที่มันติดเบ็ดดี อ่าเขาจะผสมว่าหลาย ไม่นี่ฝังไหม เรียบร้อยเลย ยังบ่หลายสัไม่กัดคักกัดนี่ หนูหายครับ มันฝังเขาจะใส่บ่หลายครับ แต่ใส่หลายปุ๊บมันจะปั่นบ่ติดเบ็ด คลุกเข้ากัน นี่ครับพี่น้อง นัวเค็มจักหน่อยครับ พออีมีกิน ล่อปลามา น้ำครับ สักหน่อย คนก่อนกันว่าพอก็จะใส่อีกครับแต่ใส่หลายเลยมันจะ เฉะ เริ่มเหนียวแล้วครับพี่น้อง มันปิดผงจังน้อยครับเพราะปั้นติดกันนี่ครับ พอปั้นติดกันสิจะได้บีบใส่เบ็ดได้นี่ประมาณนี้แหละครับ ไปครับผมอันนี้ลุยเลยครับอันนี้หอดบ่องครับพี่น้อย มองนี่แหละครับมองเก้าผมนี่แหละครับพี่น้อง มีหางนกพร้อมพี่น้องนะ หางนกอย่างนี้ ไม่ได้มาตกโดนแล้วครับ หางนกอย่างน้อย คือบ่น้อหมื้อนี้ น้ำมันหลายครับ มันก็อาจจะหนีไปหม่องอื่นแล้วนะ แต่ก็จะลองเบิ่งครับ ไปครับเดี๋ยวจัดของกัน ตัวแรกรุดซ้ำพี่น้อง เมียนแล้วพี่น้องไป ฝูงนาคครับ ฝูงนาคมาแล้ว พูดอ่ะคืดมาเต็มเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม พาไปเบิ่งครับพี่น้อง นาคครับพี่น้อง เห็นปะน้ำกับเพื่อนพี่นั่นนาคครับ เห็นปะครับ โพละโพละโพละ นี่ตัวที่สองครับตัวที่สอง สองตัวเลยครับ มันอยู่ข้างป่าบน เห็นปะครับพี่น้องเห็นปะ นาคครับนาคนาคกินปลาครับ มีหลายตัวมาสี่ตัวถึงห้าตัวครับ นาคครับพี่น้องนาค เต็มเลยครับ เต็มเลยครับ อาดก็หลายตัวได้ เสียงมันกินปลาครับพี่น้องกัดดังกวบกวบเลย เสียงทั้งพี่กันนี้ ผมต้องซูมนะครับเพราะว่าเขาใกล้บ่ได้ พูนเต็มเลยนะสี่ตัวฟังบนนะ เอา นาคปะทะปะทะตรงนี้ตัวท้องครับพี่น้อง ปะทะตรงนี้ตัวท้องเอ้ย โดนกัด โดนกัด ห้องตายไวๆเลย เป็นไงวะเนี่ยเนี่ยคู่เขาอีก เฮ้ยถือกัดหางตัวไหนวะเนี่ย โอ้ ตัวแล้วพวกขึ้นมาเลย เห็นตัวเห็นตัวหัวนั่น ถือกัด ดินผาดเลย ไปลงน้ำไป โอ้ ตัวไงนนตัวท้องก็ได้ไม่ตัวหน่อยนะ พูนพี่น้องไปแล้วพี่น้อง พุ่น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  ไปอย่างเร็วเลย พุ่นครับ พูดน้ำพูดพูดไปญี่ปุ่น พุ่นพุ่น อุ้ย ไม่ไปดักหนาบ่กล้าหรอกครับเพราะมันกัดเลยครับ เขาบอกกัดในแห้งมากเลยความกัดของมันเนี่ย ไปหมดแล้วพี่น้อง เขาไปช่องนี้ครับ ช่องนี้ ไปห้องอยู่พูนช่วงไปป่าต้นไม้ถึงสูงครับ ห้องว้าวว้าวว้าวมันหลายตัว พุ่น ไปหอดพุ่นก็มี ทั้งพุ่นนะ นาคหลายครับอยู่นี่หลาย เมื่อกี้ นับว่าไรนะมัน แต่ขนาดกล้องผมยัง กล้องสั้นพี่น้องละมันก็ภาพบ่ค่อยงามนะครับซูมคักโพด ภาพมันจับแต่ใบหญ้าใบหยังแน่ก็เลยเห็นบ่คักพี่น้อง มันตื่นเต้นผมกลัวนะเพราะว่านี่ข่าวมันกัด กัดเนี่ยกัดคือกัดคักเลยครับพี่น้องกัดแบบ เขาว่าหนักกว่าเลยว่าแผลมันน่ะเพราะฟันมันคมครับ โอเคครับเดี๋ยวผมมาเก็บของก่อน ย่องมาจังไดเบิ่งแต่บ่ย่องบ่ได้เบิ่งดอก เดี๋ยวไปเก็บของที่พุ่นก่อน มันห้องอยู่ทางพุ่นอีกพี่น้องทางวัด ได้ยินบ่ครับ พูนเสียงมันน่ะ เสียงดังเลยครับถ้ามันมาเป็นฝูงมันเสียงดังแล้วมันเอื้อนกัน ฮ้องเอื้อนกันนะครับ เสียงแก๊กแก๊กแก๊กเนี่ยยามคืนนะ สรุปแล้วผมไม่ได้ตัวพี่น้องเลย <laughs> ได้เบ็ดกลับคืนกับกับถัง ไม่ได้ตกหรอกครับเพราะว่ามันมากวนแล้วปลาสิหนีหมดหรอกครับ ปลาหนีหมดหรอกครับบ่บ่อยู่แท้ เพราะมันมันกินปลาอยู่แล้วน่ากินปลาเนาะ เรียบร้อยบ่ได้ปลากินซ้ำมื้อนี้บ่หมานพี่น้อง <laughs> โอเคเนาะครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะว่าจะตกปลาเข็งพี่น้องเนาะ พอได้ไปป่นไปตำพริก กินกับผักลวกผักน้ำพี่น้องเนาะบ่ได้ปลาจากตัวหรอกพี่น้องเอ้ย ตัวเดียวนึงเกิดรุดซ้ำ นี่ก็มากรุด บัดนี้มาพ้อฝูงนาคกันเลยจบครับคือจบ เพราะว่ามันบ่มาแล้วปลา <laughs> โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ได้ถ่ายนาคให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ ชัดแน่บ่ชัดแน่ก็บ่ว่ากันนะพี่น้องเนาะผมก็ตื่นๆนะก็ซูมคักโพด มันสีสั้นๆจักหน่อยว่าอยู่ผู้เดียวนํนะ แต่มาแลนมาหาผมนี่จักสิเรียนทำมาทายมื้อนี้ ครับยังไงก็พอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ